สวัสดีครับทุกคน ต๋องเองครับ มาเจอกันในช่องนายต๋องพาไปครับ ทีนี้ผมพามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนครับที่วัด วันนี้จะเป็นเทศกาลไหว้บรรพบุรุษครับของชาวอีสานนะครับ เรียกว่าบุญ 15 ค่ำเดือน 9 กลางคืนครับ ช่วงเวลาประมาณตี 3ครับ มาหากับข้าวกับปลาให้บรรพบุรุษ วันนี้มาเหมือนเดิมครับ มากับยายดอนกับป้านกครับ โอ้ บางคนก็จุดธูป
เอา กูให้หยังหูกูมีหวยย่างเดียว
9 ดอก บางคนก็จุดธูป1ดอก
เอานกจดไหม ธูปเทียนนี่ใส่จุดไหม เก้าสิ บ่ดอก เอาคนจุดเท่าไหร่เอาคนจุดเทียน
จุด 9บางคนก็จุด9บางคนก็จุด1 เป็นหยังคือจุดบ่คือกัน
เอา แค่นั้นเลยเนาะ จุดเอิ้นก็ต้องจุดหนึ่ง
จุดเอิ้นจุด1
เอิ้นจุดหนึ่ง อันนี้นม เอาของมักมาให้น้ำยา
<laughs> เอาเหล้าขาวมานำ
เอา นี่หัวแห้ง
โอ้ อันน้ำใสติ่งหลิงนี่
นม ยาย ต่อแน่ยัง
เจาะน้ำปะนก
นมได้ นมได้ป้องเดียวหนึงนี่เนาะ ลืมเห็นบ่บ่คู่กันเจ้ากินน้ำกันยัง
บอกเบิ่งว่าอยู่ในกะตาคือบ่เบิ่ง
กินน้ำกัน
โอ้ย
ให้ปะเออ
นี่สิก่อมานำอยู่นี่ก็เลย โอ้ย
นี่ฮอดมักส้ม
กินเบิดสุอย่างเลย นั่นล่ะของโปรดมักอะ
เทียนสอง
เพื่อนสองเนาะ
คือหัดมาดีแท้ เป๊กหนึ่งบ่
เป๊กหนึ่งให้มักอะ
<laughs>
เอาล่ะ เอา
เอา เสียบลงผลไม้
อีหยังนี่เนาะ
บักนาว กับแก้ม
กับแกม
อันนี้บ่
อยู่บ่นี่ ไอ้นกห่อเขากูดีให้นกห่อเขากูเด้อ
เอิ้นเลยเอิ้นชื่อพร้อมเด้อ
มาเด้อพ่อใหญ่จันทร์ชัยวิเศษ แม่ทองแปงชัยวิเศษยายสุวรรณชัยวิเศษยายหนูจันทร์สุดสิริ นาย
สุดที่นั่น
สุดที่นั่น
สุดที่นั่นสุดสิริ
นั่นสุสิริ
มาเอาเด้อโอ้กูท่านไหนของอยู่เนาะ เอ้ยนี่บอกกูเอื้อนกูท่านได้หาแล้วอยู่ มาเด้อ
<laughs> เดี๋ยวข้ามเขา
เด้ อยายหนูจันทร์สุสิริ
มากินข้าวกัน
มาเอาเด้อมากินข้าวเด้อ
ที่นั่นสุสิริ
เอื้อนนั่นน่ะ
ยายทองแสงชัยวิเศษยายจันทร์ชัยวิเศษยายสุวรรณชัยวิเศษ
ใส่วิเศษ มาเอา
มาเอาแนวอยู่แนวกินไปกินเด้อมื้อนี้ก็เอามาส่งแล้ว
สู นะ
มีเบิดซุอย่างซุแนว
ปูปลาหน้าน้ำ
แต่ว่า ป่าไม้มีเบิด
อาหารของคาวของหวาน
ข้าวของหวานมีเบิด
ยาสูบบุหรี่
ดีของมักมึงอากูก็มาให้มึงเด้อนี่เด้อ ว่ากูบ่คิดฮอดคิดฮอดเด้อ
มีหลายอย่างหลายแนว
นม
มีฮอดของมัก
ของมักอัน สุดที่นั่น
40 ดีกรีเนาะ
สิบดีกี
พ่อใหญ่จั่นก็มัก
มาดู
ของพ่อใหญ่ก็มักคือกัน
<laughs> แบ่งกันเด้อ
เต้ากินแล้วพ่อใหญ่ ต้องอายกิน
<laughs>
เปี้ยงไป
ตอนนี้คนก็ทยอยออกมากันเรื่อยๆครับ เริ่ม มาตั้งแต่ตอนตีหนึ่งครับ เหตุการณ์ ตอนกลางคืนตอนตีหนึ่ง คนก็ทยอยออกมาเรื่อยๆ
ไปเอื่นย่างดี หามันไอ้พ่ออยู่
เอาไป
บ่หกแน่ บ่ได้เงินมานำจักบาทลืมเงินบ่
เป็น
กูก็ลืม อ่ะ ยายจันทร์ใจวิเศษ ยายแสงใจวิเศษ วันใจวิเศษ
เคาะ
ยาย
หันหน้า
ยาย
สุดที่นั่นสุดสิริ
สุที่นั่นสิริเอาเด้
สุดสิริ
อ ให้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างทุกแนวเลย
ผลหมากรากไม้
ทำไมมีเบิดทุกอย่างเลย
มีฮอด40ดีกรีให้พร้อม
มีเบิดของมักอาก็มีเด้ออา ลูกค้าคนใหญ่มีใหญ่มาเอาเด้อ
เอาไปแล้วก็ห่อไปนำ
โอ้น้ำปลา
อย่าหันหน้ามาเด้อหันหน้ามาถ่ายรูปนะ
บอกอีทางนี้
เอาแล้วแต่มึงอีทางมีบ่หาแต่อีทางมีดอก
อยากน้ำ ยังน้ำเบิดแล้วแม่
<laughs>
บ่หาแต่อีทางมีได้เสีย
ตาว่าเอาที่สอง
เอา
เอายายดอนก็ลุกไว้แท้
เอาของผู้ใดนี่
เอาก็โฮมเฮา <laughs> อ๋อ ระวังนะยาย
ฝนตกมันเหมือนตะแปงถอดเกิบ
ระวังลมเด้อ
แม่นอยู่
นี่
มือเลย
โอ้เขาจะออกมาแต่ดึกๆตัวนี้ ถ้าลางคนอาจจะมาช่วง <laughs> แล้วเที่ยงตีหนึ่ง
จะมาแต่หึงอะ
2 ตี 3 ตี 1พุ่นละ
ฝนตกนี่แล้ว
แต่ขอมีรถ
ไม่เลยกระถากับฟ้อนกินคือเก่านั่นละ
คือเก่า วันนี้เฮา หลายคนออกมา หากับข้าวกับปลาให้บรรพบุรุษให้พ่อให้แม่ ปู่ย่าตายาย คือส่งเสียงเป็นตาย้าน
โอ้
เอาละครับ เสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้า วันนี้เป็นวันพระครับ ก็ประชาชนก็จะ มาทำบุญตักบาตรตอนเช้าต่อครับ ในคืนนี้ โอเค แล้วเจอกันต่อตอนเช้านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ